น้ำตาล เอาปลาใส่ลงไปแล้วนะครับ พอน้ำเดือด ก็รอให้ปลาสุก เนาะ ไม่ได้ถ่ายไว้พอดีทำคนเดียว แม่บอกว่าให้ราดไปได้เลยพอมันเริ่มปริ ตัวเนื้อปลาเริ่มขาว เมื่อกี้ก็ราดลงไปแล้ว แล้วก็ปิดต่อ แล้วเดี๋ยวเสร็จเราก็จะ ใส่กระเทียม ให้สุกก่อนนะ แล้วก็เนี่ย เป็นชายต้นหอม
ก็
ก็เอากระเทียมโรย
โรยนี้หน่อย
ระวังระวัง
นี่ไปใส่ต้มยำ
ขึ้นช่าย
มันมีนิดเดียว ปิดฝา
อ๋อใส่ขึ้นให้กับต้นหอมเหรอ
ปิดฝาแล้วก็ให้มันเหี่ยวเหี่ยวสักนิดนึงแล้วก็ได้เลย
ปิดฝาแล้วก็เสร็จเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดไฟเลย
เดี๋ยวก็ได้เลย
สักนาทีหนึ่ง
เดี๋ยวยกมาตรงนี้เดี๋ยว
นาที2นาทีอะนะ โอเค